พอจะมีงานอะไรที่นอนเฉยๆแล้วได้เงินบ้างไหมครับ
มีงานศพอะครับ
ไม่ต้องพักนางเอกคนนี้ฟาดละคร7เรื่องรวด บ้าไปแล้วทำได้ไง ความปังมาแบบไม่เข้าใครออกใครจริงๆ ปีทองปีนี้ต้องยกให้กับนางเอกอิสระคนดัง อย่างพิมพิมประภา ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นลูกรักพี่ฉอดสายทิพย์หัวเรือใหญ่แห่งเช้ง 2561 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะพี่ฉอดป้อนงานซีรีส์ให้พิมแบบรัวๆแบบไม่ต้องหยุดพักเลยทีเดียว ในปีนี้พิมมีละครรวมทั้งหมดมากถึง 7 เรื่องคือโฉมโฉดประชันบทบาทสนยุคส่งไพศาล ดงดอกไม้ประกบพระเอกหนุ่มเคมีสาธารณะอย่างพุทธพุทธิชัย เมียหลวงกับบทเลิฟซีนสุดแซ่บกับนิววงศกร ไฟลวงประกบสนยุคส่งไพศาลอีกครั้ง Club Friday The Series เรื่องสัญญาณอันตรายประชันพระเอกรุ่นน้องพีทพัชระ และเรื่องล่าสุด One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตในบทบาทของควีนปิดท้ายด้วยเรื่องไร่ริษยาคาดว่าน่าจะได้ดูกันในปี 2567 ซึ่งเป็นปีหน้านั่นเอง แบบนี้จะไม่เรียกว่าปีทองของสาวพิมพิมประภาได้ยังไงกัน แถมแต่ละเรื่องที่เล่นบทบาทดูน่าสนใจมากๆ และดูแปลกใหม่แบบสุดๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่านางเอกหน้าสวยและดูหวานขนาดนี้จะโฉบเฉี่ยว และเล่นร้ายออกมาได้อย่างบ้าคลั่งมากๆเลยทีเดียวค่ะ ใครเคยดูละครเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าทางนี้ดูทั้งหมด 7 เรื่องของสาวพิมพิมประภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดยอดมากๆ แบบนี้ต้องได้รางวัลอะไรเกี่ยวกับการแสดงแล้วล่ะคะ โดยเฉพาะบทละครล่าสุดอย่างควีนใน One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิต เล่นได้ดูคลั่งและบ้าแบบสุดๆดีจริงๆค่ะ ใครยังไม่ได้ดูติดตามได้เลยนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนเลยจ้า